ได้ เสด็จ
อันนี้คือภาพสถานการณ์ในงาน
ลงมาประจำที
ฟ้อนรำอยู่บริ่เวณ
เพื่อปกปัก
ศาลหลักเมืองของจังหวัดสกลนครนะ
รักษาคุ้มครองอันตรายใดๆมิให้
ตอนบ่ายมื้อนี้ผู้ข้าได้มาบริเวณ ศาลหลักเมืองจังหวัดสกลนครเจ้าฟ้อนรำในมื้อนี้
เกิดขึ้น ทางทิศ
ใช้นางรำหมื่นคนในมื้อนี้
ตะวันออก
ทั้งหมดหมื่นคนเขาเจ้าประกาศ
ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสะสีโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะสะสิโนโมทมานาอัตถังโส ขอ อัญเชิญ ท้าววิรู หก ซึ่งเป็นท้าวมหาราช ผู้ มียศ มีกุมพันธ์ทั้งหลายเป็นบริวาร ได้เสด็จลงมาประจำที่ เพื่อปกปักรักษาคุ้มครองอันตรายใดๆมิให้ เกิดขึ้นทางทิศใต้ ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชา
ยังทำพิธีบ่แล้วได้ยังฟ้อนยังจาบ่แล้วเลยยังบ่ได้ฟ้อน
ยะสะสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว
ตอนนี้ยังบางเพิ่นเว้าจำพิธี
อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต
ทำพิธีการ ก่อนสิฟ้อนสิรำ
วันนะวันโตยะสะ